สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับพี่อ้อนะคะ เต็นท์รถ พี วาย แปดแปดแปด รถสวยคุณภาพดี มีรถมาเพิ่มเติมให้ลูกค้าอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่น เป็น โตโยต้า
Looks like you lost another
รีโวปี สองพันสิบเก้า นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ อี พี Runner เรามาดูรายละเอียดและความสวยงามของรถคันนี้กันเลยจ้า